มื้อนี้พ่อมายาม มื้อนี้พ่อมาหาครับ แล้วก็มี โอ้ ทุเรียน ของมักครับ แต่ว่าเขาบ่ให้กิน แต่ผมก็กินคือเก่า
เมื่อมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า <laughs> ร้อยกินตลอด ก็กินหลายแล้วมันออกฮ้อน
นอนบ่ได้เลย
แกนข้างในแม่นเลย บัดนี้แพงไว้เด้ บัดนี้เสี่ยงไว้ บักทุเรียนน่ะ พ่อบักอาแอน ตะกี้เป็นคนกินบักทุเรียนอยู่แล้ว
เนื้อพด เนื้องามพร้อม
โอ้เดียว โอ้เดียวนี่ 600
ครับ ตะกี้บ่มีดอกยามนี่มัน
คือแอนกะย้าน แอนคิดว่ามันอ้วนนะ ก็เลยแบบว่าลดลงสินะ ว่าบ่ค่อยกิน แต่ว่าแม่แตนคือกัน
เราก็ร้อยคือเก่า
ร้อยตลอดอันนั้น แม่แตนมา แต่มาเฝ้าบ้านกรุงเทพฯให้เด้อ เที่ยวไปก็ได้เด้อล่ะ เที่ยวไป
แต่ผู้ชายก็ได้ไปแล้วแม่ก็เสียให้แล้ว
เอาแม่